ครับ สวัสดีครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวมฤตยูจะย้ายนะ นะย้ายเข้า ย้ายออก แต่ตอนนี้จะคือ มีการเปลี่ยนแปลงกันละกันว่ามฤตยูย้าย เอาสรุปง่ายๆก่อน ให้ท่านเบื่อเดี๋ยวคนสับสนไปท่องนู่นท่องนี่มันเยอะแยะ ตามความหมายของอาจารย์เนี่ยเอาง่ายว่าดวงดาวเนี่ยมันจะย้ายนะ ย้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนไซเคิลวงกลมอ่ะท่านนึกออกไหมเหมือนที่โลกเราหมุนรอบดวงอาทิตย์พอย้ายปุ๊บเนี่ยมีผลแน่นอนเรื่องพระอาทิตย์พระจันทร์ตำแหน่ง น้ำขึ้นน้ำลง และ มันโยงกับโหราศาสตร์คือคือดวงดาวประจำตัวของเรา เพราะฉะนั้นราศีเกิดจึงเข้าไปเกี่ยวข้อง พอราศีเกิดเกี่ยวข้องปุ๊บมฤตยูย้าย สี่ราศีก็คือ ราศีพฤษภพฤศจิเมษตุลพฤษภพฤศจิเมษตุล นะราศีพฤษภเนี่ยนะมีการเปลี่ยนแปลงสี่ราศีเนี้ยผมเน้นไปที่สี่ราศีนี้ก่อนอีกแปดราศีไม่ต้องไปสนใจก่อน สี่ราศีเนี้ยถามว่า จะต้องทำอะไรไหมกังวลจะต้องอันตรายไหม คือท่านท่านนึกดูว่าทุกคนมีเรื่องบุญกรรมมาเกี่ยวข้องก่อน แต่ส่วนดวงดาวเนี่ยเราก็มาเสริมก็คือว่าสี่ราศีเนี้ยผมแนะนำทั้งสี่ราศีก่อน จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยราศีพฤษภเนี่ย นะเรื่องการเงินเรื่องต่างๆนะโชคลาภจะมีเข้ามาจริงแต่ขณะเดียวกัน มันมีทั้งด้านบวกด้านลบไงเพราะฉะนั้นผมแนะนำสี่ราศีจำให้ดีนะพฤษภ พฤศจิก นะฮะเมษและตุล นะครับให้เน้นคือหนึ่งสวดมนต์ในโดยเฉพาะช่วงสามเดือนแรกนี่ตามตามสิ่งที่ผมได้รู้นะที่อาจารย์ได้รู้ที่ฉันได้รู้หนึ่งสวดมนต์สองปล่อยปลาสองอาทิตย์นะหนึ่งครั้งเดือนละสองครั้ง สวดมนต์ปล่อยปลานั่งสมาธิและอธิษฐานจิตถึงบุญที่เราทำว่าขอให้ส่งผลในเรื่องการงานการเงินความรักอย่างไรทีนี้มาดูแต่ละราศีว่า อันนี้สี่ราศีนะพฤษภ พฤศจิเมษตุลต้องทำบุญไว้ก่อนจะผลจะเป็นบวกหรือลบไม่ต้องสนใจแต่เน้นทำบุญสามเดือนแรกไว้ก่อนคือหนึ่งสวดมนต์ ควรจะสวดมนต์นั่งสมาธิให้ได้สามวันในเจ็ดวันควรจะปล่อยปลาเดือนละสองครั้งนะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้มอบให้แล้วมาดูกันพฤษภ ถ้าคนคนนั้นมีเวรกรรม นะที่คุมชะตาเนี่ยการกระทำเนี่ย มันไม่ไม่มากมาย การทำบุญพวกนี้มันจะไปเสริมรับราหูให้มาเป็นพวกก็มือเป็นพวกก็คือบุญนำ กรรมแต่ง ก็จะส่งผลในเรื่องของการเงินการงานที่ดี นะที่ดีที่ดีเลิศนะครับ แต่ตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่ตรงกันข้ามถ้าพฤษภไม่ทำล่ะหรือพฤษภมีกรรมติดมานั่นแหละคือประเด็นที่ฉันพยายามอธิบายเพราะอาจารย์ปฏิบัติธรรมมาในเรื่องนี้และเรื่องดวงดาวก็โยงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ราศีพฤศจิกนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักนะครับเรื่องของความรักเรื่องของสุขภาพนะครับ มันจะมีข่าวดี หรือไม่ดีตรงนี้ตัดทิ้งเราต้องทำบุญด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิ เจ็ดวันสามครั้งสามวันในเจ็ดดันปล่อยปลาเดือนละสองครั้ง และตั้งใจทำไม่ต้องดำเนินชีวิตปกติ นะครับ นี่คือพฤศจิก ราศีต่อมาคือราศีเมษนะฮะราศีเมษเนี่ย จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะการงานขณะเด็กที่มีโชคอาจจะมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือบางคนอาจจะตกงานราศีเมษบางคนอาจจะได้งานใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้ชมคลิปนี้นะฮะ สี่ราศี พฤษภพฤศจิเมษ และตุลนี่มาถึงถึงเมษแล้ว เรื่องงานก็ให้ทำบุญ สวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิให้ได้สามวันในเจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์ ปล่อยปลานะฮะเดือนละสองครั้ง โดยเฉพาะสามเดือนแรกสามเดือนแรก ต่อมาราศีสุดท้ายราศีตุลราศีตุลเนี่ยจะเหมือนกับ มีโชค นะฮะถ้าพูดถึงโชคลาภนะเมื่อราหูย้ายเนี่ยราศีตุลเนี่ยจะเป็นโอกาสที่เริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะฮะ เป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆการทำการเงินเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีๆใหม่กิจการใหม่ลงทุนใหม่แต่จะสำเร็จไม่สำเร็จ นี่สิครับสำคัญมาก นะฮะซึ่งบางคนเนี่ยก็มีวิบากกรรมมาเพราะฉะนั้นสรุปเมื่อดาวมฤตยูย้ายในคราวครั้งนี้ให้จำง่ายๆสี่ราศี สี่ราศีเดือนเกิดหนึ่งพฤษภ สองพฤศจิกสามเมษสี่ตุลนี้ ให้ทำบุญวิธีการง่ายๆ หนึ่งสวดมนต์ ให้ได้สามวันในหนึ่งสัปดาห์พร้อมนั่งสมาธิ และอธิษฐานจิตขอพรการเงินการงานความรัก ข้อที่สองปล่อยปลา ให้ได้เดือนละสองครั้งสองอาทิตย์หนึ่งครั้งเป็นเวลาสามเดือนแรกสำคัญมากคือสามเดือนแรก นะครับ นั่นคือสิ่งที่จะเสริมมงคลและอีกแปดราศีล่ะอีกแปดราศี มันก็เหมือนการดำรงชีวิตปกติ นะบางคนก็บอกว่าให้ไหว้รับราหูนะถ้าท่านไปจำราหูทับนู่นทับนี้ท่านจะเครียดและยึดมากเกินไป ให้จำง่ายๆมีการเปลี่ยนแปลงแน่เปลี่ยนแปลงแล้วยังไงอ่ะ เราจะทำยังไงอ่ะ ราศีไหนทำยังไงนี่ฮะสี่ราศีนี้อีกแปดราศีล่ะอาจารย์ที่อาจารย์ไม่ได้พูดถึง ก็เป็นปกติทำบุญปกติแล้วแต่ไม่ฟิกแต่ให้ขอให้ทำบุญ ไม่ฟิกนะอีกแปดราศีทำบุญแล้วแต่คุณเลยในช่วงดาวราหูย้าย นี่คือศาสตร์ของฉันในสิ่งที่ฉันได้นั่งกรรมฐาน นะครับอีกแปดราศีก็ทำบุญปกติ แต่สี่ราศีนี้ฟิกการกระทำบุญด้วยวิธีการ เตือนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสวดมนต์ให้นั่งสมาธิสวดเสร็จนั่งสมาธิเลย จะกี่นาทีก็ตามจะสวดบทไหนก็ตามสวดไปให้ทำอย่างเงี้ยสามวัน ในหนึ่งสัปดาห์ ข้อที่สองปล่อยปลาให้ได้เดือนละสองครั้งให้ทำแบบนี้เดือนละสองครั้งเป็นระยะเวลาสามเดือนแรก โดยเฉพาะสามเดือนแรกอย่าให้ขาดทำให้ครบสองข้อนี้ และเดือนต่อไปหลายจานแล้วแต่เธอแต่สองข้อนี้คุณจะทำเดือนละครั้งหรือสวดมนต์สามวันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณต้องทำตลอด การปล่อยปลาจะลดเหลือเดือนละครั้งก็ตามแต่สามเดือนแรกต้องทำสองครั้งนี่คือสี่ราศีที่อาจารย์ฟิกเข้าไปส่วนอีกแปดราศีเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วฉันได้บอกแล้วว่า เธอจะทำบุญอะไรไม่ต้องซีเรียสเลยทำเลยครับ ปกติเลยแต่ขอให้อธิษฐานว่า ข่าวครั้งนี้ที่ทำบุญเนี่ยในช่วงดาวมฤตยูย้ายเนี่ยขอให้ส่งผลถึงเทพแห่งดาวมฤตยูด้วยให้มาอนุโมทนาบุญกับกับข้าพเจ้าด้วยเทพแห่ง แห่งดาวมฤตยูก็เรียกว่าเทวาก็ได้เทวาดวงดาวมฤตยู เทวาดวงดาวมฤตยู จงได้รับอานิสงส์ ร่วมกับข้าพเจ้าที่ได้ทำบุญครั้งนี้ด้วยเถิดและขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานความรักนะครับ นะส่วนอีกสามอีกสี่ราศีที่ทำบุญเสร็จนะฮะอธิษฐานว่าขอให้บุญกุศลเนี้ยส่งไปยังเทวาดาวมฤตยูนะฮะ หากมีสิ่งที่ไม่ดีขอให้เทวาดาวมฤตยูเนี่ยได้ช่วยปัดเป่าออกไป สี่ราศีพฤษภ พฤศจิเมถุนมันจะได้เหลือโชคลาภจริงๆที่จะได้ปังๆสี่ราศีนี้ ไม่ใช่ว่าดาวมฤตยูย้ายสี่ราศีนี้จะปังอย่างเดียวโดยไม่ทำอะไรเลยเปล่ามันต้องทำเหมือนกันเพราะว่ามนุษย์ มีการกระทำเป็นของตนเรียกว่ากรรม และมนุษย์มีราศีเดือนเกิดโยงกับดวงดาว เราก็ต้องแมทชิ่งค่อยๆแมทชิ่งเข้าไปอย่างมีสติปัญญา เชื่อ อย่าง มีปัญญาศรัทธาอย่างไม่งมงายครับครับขอให้แชร์คลิปนี้ไปไว้ด้วยจะได้หายวิตกกังวลและก็ได้ทำกันเลยให้เริ่มทำกันตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับและพบกันใหม่ครับ